ส่อปะทะเดือดอีกรอบค่ะแม่ทัพภาค2ตรวจหน่วยรบพิเศษสั่งกำลังพลเตรียมพร้อมลุยบดขยี้หากเขมรตุกติกกต.ไล่บี้ปืนคอลั่นต้องมาขอโทษค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้งหลังมีรายงานจากส่วนหน้าไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าเกิดเหตุลูกกระสุนปืนคอยิงจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาตกในพื้นที่ฐานทหารไทยส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายสร้างความกังวลว่าอาจเป็นการปะทะรอบใหม่หลังทั้งสองฝ่ายเพิ่งตกลงหยุดยิงไปก่อนหน้านี้ด้านดร.ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงได้เปิดเผยถึงประเด็นนี้ว่ากลไกในข้อบังคับตกลงหยุดยิงไม่มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งเป็นปัญหามาตั้งแต่แรกๆในการลงนามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์เพราะกลไกที่มีประสิทธิภาพจะต้องประกาศพื้นที่ควบคุมการสู้รบให้ชัดเจนอาจจะต้องเป็นเขตปลอดทหารหรือเขตปลอดอาวุธและมีฝ่ายที่เป็นกลางมาสังเกตการด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ซึ่งถ้าเป็นไปได้จะมีประสิทธิภาพมากแต่ก็ทำได้ยากที่สุดเพราะในหลายพื้นที่สู้รบหลายสมรภูมิก็ทำไม่ได้เหมือนกันเป็นไปได้ว่าแนวโน้มการปะทะกันรอบที่3ก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะกลไกต่างๆเริ่มไม่ทำงานความตั้งใจจริงเห็นอย่างชัดว่าไม่มีมากและนานาชาติรวมถึงมหาอำนาจก็ไม่ลดละเลิกที่จะสนับสนุนกัมพูชาเบื้องหลังจะเห็นว่ามีบางประเทศทยอยส่งอาวุธในบางรูปแบบให้กัมพูชาซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเราขณะที่ทางด้านนายสีหศักดิ์วงษ์เกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่ากรณีที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศได้ทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเพื่อให้เขาชี้แจงถึงเหตุการณ์ดังกล่าวและต้องแสดงความรับผิดชอบโดยเฉพาะการขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหลังจากนี้จะต้องดูว่าเป็นอย่างไรเมื่อถามย้ำว่าไทยจะทำหนังสือประท้วงกัมพูชาในประเด็นใดบ้างนายสีหศักดิ์กล่าวว่ากรณีที่ยิงเข้ามาฝั่งไทยและทำให้ทหารไทยบาดเจ็บกลไกหลักของการเจรจาก็คือการประชุม JBC ซึ่งมีกำหนดการอยู่แล้วหากมีเหตุการณ์เช่นนี้จะมีการติดต่อให้ทันท่วงทีอย่างไรในพื้นที่กัมพูชาจะต้องรีบชี้แจงไทยโดยเร็วถึงกรณีดังกล่าวเนื่องจากเป็นเรื่องที่สำคัญส่วนที่กัมพูชาอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอุบัติเหตุนายสีหศักดิ์กล่าวว่ากัมพูชาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ต้องดูในคำชี้แจงเพราะหากไม่ตั้งใจแต่ก็มีทหารไทยบาดเจ็บก็ต้องไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกอย่างที่ตนเคยบอกก่อนหน้านี้ในช่วงหยุดยิงเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังแม้จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ต้องดูว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไรและต้องอย่าให้เกิดขึ้นอีกโดยเฉพาะจะต้องมีการแสดงความรับผิดชอบโดยการขอโทษส่วนชาวบ้านชายแดนก็ไม่วางใจสถานการณ์รีบเก็บข้าวของรออีกครั้งหากมีการสั่งอพยพพร้อมลงพื้นที่ไร่นาเก็บเกี่ยวผลผลิตไว้ก่อนท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่อาจนิ่งนอนใจได้ด้านการทหารค่ะก็มีข้อมูลรายงานเช่นกันว่าพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2ลงพื้นที่เนิน 25 ตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติภารกิจของหน่วยพร้อมรบ RDFX ในเวลากลางคืนเพื่อรับทราบสภาพการปฏิบัติงานจริงความเป็นอยู่และความพร้อมของกำลังพลอย่างใกล้ชิดแม่ทัพภาคที่ 2 พบปะให้กำลังใจกำลังพลประจำจุดตรวจพร้อมมอบของเยี่ยมเนื่องในเทศกาลปีใหม่เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานโดยมีเสนาธิการหน่วยพร้อมรบ RDFX และผู้บังคับกองร้อยให้การต้อนรับและบรรยายสรุปภารกิจโอกาสนี้ค่ะก็ได้กำชับทุกหน่วยปฏิบัติด้วยความรอบคอบรอบรู้สถานการณ์ยึดความปลอดภัยเป็นหลักควบคู่การดูแลสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของกำลังพลให้เหมาะสมกับพื้นที่และภารกิจแม่ทัพอยู่แนวหน้าเพื่อให้ประชาชนอยู่หลังอย่างปลอดภัยรวมทั้งมีการสั่งเตรียมพร้อมเพื่อความปลอดภัยสูงสุดให้ทุกหน่วยเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติภารกิจอย่างเคร่งครัดค่ะ